อยากบอกว่าคิดถึงนะ คิดถึงและอยากทำงานด้วยกันอีก อยากนั่งกินข้าวด้วยกันอีก ไม่ว่าลุงเล็กจะหันหน้ามามองเราหรือว่าเดินหันหลังไป เราก็มีความสุขนะที่ได้เจอ ค่ะ ก็อยากบอกว่าคนดีที่หนึ่งเลยคนนี้คนดีที่สุดเลยค่ะ มีความรู้สึกว่า ต้องให้กำลังใจคนอยู่ ทั้งน้องอุน้องบอย ลูกสาวลูกชาย แล้วก็พี่กอบสุขด้วยเนาะ แกก็เดินทางไกลนะวันนี้ <laughs> หน้าตาพี่จุ๋มดูไม่ได้เลย ร้องไห้ตั้งแต่ขึ้นรถมาจากบ้านแล้วอ่ะ ก็คือระหว่างทางนั่งมาก็ได้ยินเสียงลุงเล็กกำกับนะ คุ้นเคย คือไม่ใช่เรื่องแบบลี้ลับนะ อันนี้หมายถึงในหัวเรา ที่คุ้นเคยกับการกำกับการแสดงของลุงเล็กนะ ก็เรียกเรียกคุณณรงค์ว่าลุงเล็ก ยิ่งพอมาถึงวัดน่ะ ก็มาเห็นพี่กอบสุขเนาะ คู่ชีวิตที่เป็น buddy กันน่ะ คือเห็นลุงเล็กที่ไหนก็ต้องเห็นพี่กอบเนาะเห็นพี่กอบที่ไหนก็ต้องเห็นลุงเล็ก
โอกาสนี้นอกจากครอบครัวจารุจินดาแล้วนะครับก็ ยังมีแขกผู้มีเกียรตินะครับ หลายๆ ท่านก็
วันนี้ก็เลย
เป็นทั้งผู้อยู่เบื้องหน้านะครับผู้อยู่เบื้องหลัง
มีความรู้สึกสูญเสียแทนครอบครัวนะคะ
เป็นผู้บริหารนะครับ ทุกคนที่คลุกคลีทำงานด้วยกันมากับลุงเล็กด้วยนะครับ
คือหวังว่าจะได้ เจอกับลุงเล็ก
ก็ขออนุญาตนะครับถ้าสะดวกก็เรียนเชิญ
นานกว่านี้ ไปอีกสักสิบปีเลยอ่ะ
วางดอกไม้จันทร์
ใช่ค่ะ ก็ต้องให้กำลังใจนะคะ อีกคนไม่อยู่แล้ว คนข้างๆที่เคยอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ แล้ว เวลาอยู่ในกองถ่ายอ่ะ บางทีลุงเล็กก็เหนื่อยนะ เครียดกับการกำกับคนโน้นคนนี้คนนั้นมันไม่ได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่กอบก็ต้องเข้ามา entertain ละ คือมาสร้างความสนุกสนานเฮฮา ดังนั้นสองคนเนี้ย เขาแบบว่าเป็นคู่ที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเห็นมาเลยอ่ะ
พอเห็นเขาจากไปแล้ว
ใช่ค่ะ มีความรู้สึกว่า ต้องให้กำลังใจคนอยู่ ทั้งน้องอุ น้องบอย ลูกสาวลูกชาย แล้วก็พี่กอบสุขด้วยเนาะ
แล้วถ้าพี่เข้าไปกอดให้กำลังใจพี่กอบสุขดูสภาพจิตใจตอนนี้โอเคไหม
ไม่โอเคนะ ใครก็ไม่โอเคหรอก พี่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่จากลาแล้วจริงๆก็คงใจหายมากอะค่ะ โอ้โห คนนอกอย่างเรายังใจหายเลยเนาะ ก็ อยาก บอกพี่เล็กอะ ว่าเดินทางไกลขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขเหมือนอย่างอยู่ ในโลกมนุษย์เหมือนเดิมนะคะ
ภาพจำ ที่เราแบบ
จำที่เขาพยายาม พยายามทำให้งานมันออกมาดีอ่ะ ทั้งๆที่เขาเองก็มีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาแต่ว่าเขาก็ยิ้ม จำรอยยิ้มได้อ่ะลุงเล็กยิ้มแบบยิ้มทีนึงกองถ่ายสว่างอ่ะ คือปัญหาหมด เมื่อลุงเล็กยิ้มมาค่ะค่ะ อยากบอกว่าคิดถึงนะ คิดถึงและอยากทำงานด้วยกันอีกอยากนั่งกินข้าวด้วยกันอีก ไม่ว่าลุงเล็กจะหันหน้ามามองเราหรือว่าเดินหันหลังไป เราก็มีความสุขนะที่ได้เจอ ค่ะ ก็อยากบอกว่าคนดีที่หนึ่งเลยคนนี้คนดีที่สุดเลยค่ะ